สวัสดีครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่สนใจนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ กับช่วงการเขียนโปรแกรมภาษา C ไปกับบอร์ด Arduino นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะต่อยอดจากคราวที่แล้วนะครับ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเราเขียนโปรแกรมมอเตอร์ตัวเดียวไปนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มมอเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ในด้านขวามือนะครับ ซึ่งก็เพิ่มจากเดิมง่าย ๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ไปตามกันดูเลยครับ อันนี้คือตัวโปรแกรมคราวที่แล้วนะครับ ก็คือ อย่างวงจรนะ วงจรที่เราได้ต่อไว้นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยคือเนี่ยก็จะมี in 1 in 2 in 3 in 4นะครับ ที่ต่อ in 1เนี่ยต่อ 11 in 2ต่อ 10 in 3ต่อ 9 in 4ต่อ 8 นะครับ ตรงนี้ก็จำรวมกันนะ 12 โวลต์กับ 5 โวลต์ เพราะเราจะใช้ไฟ 5 โวลต์ในการเลี้ยงมอเตอร์นะครับ เราก็เลยจำตรงนี้รวมกัน โอเคนะครับ เราก็เลยประกาศตัวแปร in 1 เท่ากับ 11 เห็นไหมครับ in 2 เท่ากับ 10 in 3 9 in 4 8 แล้วก็ pin mode in 1 in 2 in 3 in 4 เป็น output นะครับ ในการสั่งงานมอเตอร์ และโปรแกรมคราวที่แล้วเนี่ย ก็จะมีการสั่งงานแค่ in 1 in 2 in 1 in 2 เห็นไหมครับ in 1 in 2 เนาะ ก็จะสลับกัน high low low high แล้วก็ low low เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเอามอเตอร์ขวานะครับ มอเตอร์ขวามือคือตัวนี้นะครับ คราวที่แล้วเราสั่งงานตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มอเตอร์ขวามือเราก็จะเป็น 3 4 นะครับ เดี๋ยวจะให้หมุนพร้อมกันเลย นี่ 3 4 เราก็ Copy อย่างนี้ แล้วก็ 3 4 นะครับ เพื่อทดลองก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน น้องก็สามารถ ใช้ตัวเดียวกันก็ได้นะครับ เพราะมันจะหมุนพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ เดี๋ยวเรารอดูมันหมุนก่อนก็ได้ เราก็มาเขียนโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะ เหมือนกันเลย low high นะครับ H I G H เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น off 3 ก็เป็น off นี่ก็จะเป็น low นะครับ 3 ก็จะเป็น low 4 ก็จะเป็น low นะครับ เสร็จแล้วก็ลองอัปโหลดโปรแกรม เห็นไหมครับ ตอนนี้โปรแกรมเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะ ตัวแรกของเราเนี่ย ครั้งแรกก็จะหมุนทวนเข็ม ครั้งที่ 2 ก็จะหมุนตามเข็มนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ครั้งแรกก็จะหมุนตามเข็ม ครั้งที่ 2 ก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ สลับกันนะครับ สลับกัน เขานี้มันจะสลับกันนะ มอเตอร์ 2 ตัวนี้ทำงานสลับกันเวลาเรามองคู่กันนี้เห็นไหมครับ เดินหน้าถอยหลังเห็นไหมครับ มอเตอร์มันจะหมุนสลับกันนะครับ เดินหน้าเห็นไหมครับไปข้างหน้า ถอยหลัง นะครับ จะเป็นเดินหน้านะครับ ถอยหลัง สลับกันนะครับ เราจำเป็นต้องให้มอเตอร์มาหมุนสวนทางกันนะครับ เมื่อเราสลับเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเดินหน้าถอยหลังนะของตัวหุ่นยนต์เห็นไหมครับ โอเคนะครับน้องๆ ถ้าเรามีมอเตอร์เพิ่มอีก 2 ตัวนะครับเราก็จำรวมกันก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการแยกตัวนะครับ แบ่งเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถจะเริ่มทำหุ่นยนต์ได้แล้วนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สำหรับน้องๆท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ สามารถตั้งสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือจะทักไปทางแฟนเพจ Facebook นะครับ และก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับน้องๆท่านใดนะครับ ต้องการสนับสนุนทางเพจนะครับ ช่องของเรานะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อสินค้านะครับ จากทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย